ฉาววงการผ้าเหลือง กินบุฟเฟ่สัตว์สงวน ทำวัดเย็นไม่ต้อง แต่ข้าวเย็นต้องได้กิน สั่งเครื่องปรุงผ่านแอป ทำสเต็กเลียงผาในเขตอภัยทาน ไม่รู้จะอึ้งประโยคไหน ใช่แล้วค่ะ พระล่าสัตว์ เรื่องนี้เริ่มจากทีมพญาเสือของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้รับเรื่องร้องเรียนจากสายลับ ที่ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของพระในวัดแห่งหนึ่งในตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ที่มีการจ้างให้พรานออกไปล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง และสัตว์ป่าสงวน เช่น เก้ง กวาง เลียงผา กระทิง รวมถึงวัวแดง ก่อนนำมาทำอาหารฉันกันในวัด เรื่องแบบนี้ไม่มีพระที่ไหนทำ สายลับแจ้งมายังทีมพญาเสือ พญาเสือจึงลงตรวจสอบ น่าเศร้าเหลือเกินค่ะ เจ้าหน้าที่ค้นวัดเจอซากสัตว์ป่าถูกแช่อยู่ภายในตู้เย็น บางชิ้นก็แร่เนื้อแล้ว บางชิ้นแช่แข็งไว้เพื่อนำมาประกอบอาหารตอนเย็น สายลับที่ว่าไม่ใช่ทีมเจ้าหน้าที่พญาเสือ แต่เป็นพระที่เห็นผิดชอบชั่วดี รับไม่ได้กับการกระทำแบบนี้ ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนว่า พระรูปนี้เคยแจ้งข่าวมายังพญาเสือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ว่าวัดที่ตนเองอยู่นั้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เจ้าอาวาสขายหนังเสือดาว จึงเป็นที่มาของการเข้าจับกุมในเวลานั้น
ก็คิดในใจก็ไม่อยากยุ่งแล้วนะ ไม่อยากยุ่งเพราะว่า รู้อยู่แล้วถ้ายุ่งมันความสุขมันไม่เกิดแน่ เขาคิดไปคิดมาเออเฮ้ยเราบวชอย่างนี้ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีใครทำมันนะ
ต่อมาพระรูปนี้ได้ย้ายมาพำนักที่วัดเกิดเหตุ ก็เจอกับพฤติกรรมของพระในวัดแบบเก่า ยิ่งหนักไปกว่าเดิม พระเผยกับอีจันว่า เจ้าอาวาสมีการสั่งออเดอร์สัตว์ป่าจากนายพราน หลังจากนั้นมีการนัดรับซากสัตว์ป่ากันกลางดึกที่วัด เรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายเดือน
เนี่ยมีการเคี่ยวน้ำมันเลียงผามาตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นอาจารย์
อ่า
อ่าคนก่อนแล้วอะไร
คนก่อน
มันมันทำ
เงี้ยอ่า
แล้ว
กันจนเป็นกิจวัตรปกติ
อ่า แต่นั่นเขาคือทำน้ำมันไงเขาไม่ได้เอาไปขายไงเริ่มดูไปเรื่อยๆก็มีการมีเก้งมามั่งมีเลี้ยงผาเนี่ยเลี้ยงผาจะมาจะมาเรื่อยอ่ะเราก็เริ่มดูมาเรื่อยๆสัตว์ป่ามันตายเยอะจริงๆตายเยอะจริง
พระจึงติดต่อมายังเจ้าหน้าที่ทีมพญาเสือเพื่อแจ้งข่าวให้ทราบ โดยมีหลักฐานเป็นคลิปที่ถ่ายเก็บไว้พร้อมเล่าว่าตนเองต้องยอมแสดงท่าทีว่าเห็นด้วยกับการกระทำเหล่านี้เพื่อล้วงข้อมูล
วันนี้ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองห้าเจ็ด ได้มาอีกแล้วนะได้มาอีกแล้วอ่าประมาณนักสี่ห้าเดือนเนี่ยเราก็เลยทำยังไงได้เนาะที่จะได้เห็นชุดพรานป่าเพราะเราไม่เคย ไม่เคยได้เห็นเพราะเขาไม่ให้เห็น
เพราะเราไม่ได้อยู่ในวง
ใช่ใช่แต่เราก็อยู่ที่วัดเนี่ยนะแต่เราไม่เคยได้เห็นเลยว่า
อ่ะโอเค ค่ะ ค่ะ
อืมเขาปิดบังกันตลอด พอ เราก็เลยคิดกุศโลบายมาว่าเอ้ยถ้าเราบอกเขาเนี่ย ว่าผมเนี่ย พอมีที่ส่งเออเจ้าวาดหลวงพ่อ สนใจไหมอะไรเงี้ยจากเลียงผาเนี่ยเขาส่ง เขาส่งกันอยู่หมื่นละบาทหมื่นห้าเนี่ย
ต่อหัว
อ่าเราก็บอกว่าอ่าของเราเนี่ยส่งนะสามารถส่งได้ในหัวละหมื่นสองหมื่น
อืม
เลียงผาเก้งหมื่นห้า เรารับที่จะส่งให้เขา ของก็เริ่มมามากขึ้น วันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดมีนาก็มีหัวเลียงผามีเลียงผา อ่ามีเนื้อด้วยมีอะไรเนี่ยเข้ามาหนึ่งตัวก่อนสิบเมษา
อืม
เลียงผาเข้ามาอีกหนึ่งหนึ่งตัว วันที่สิบสี่ สิบสี่เมษากระทิงทีนี้เป็นกระทิงวันที่วันที่สองสองพฤษภาทีนี้เป็นเก้ง วันที่สามพฤษภาเป็นเก้งวันที่สี่ เป็นอุ้งตีนหมีเป็นตีนเป็นหมีทั้งตัวนั่นแหละแต่เอาไว้จะอุ้งตีน
อืม
เสร็จแล้ววันที่ ที่แปดที่แปดพฤษภา กระทิงมาอีกตัวหนึ่งน่าจะมาไม่เกินอาทิตย์มั้งมีมีกระทิงเข้ามาก็เลยบอกเจ้าว่าน เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่งไม่ไหวเดี๋ยวอะไรคือคือไม่อยากให้สงสัยได้ไงว่ารับทำไมต้องรับอย่างเดียวเดี๋ยวเกิดเอาไปจริงเกิดมันผิดพลาดอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้ชุดพันป่าเนี่ยชุดพันป่าที่เนี่ยคุยกับเจ้าวาดก็เริ่มสงสัยอาตมาแล้วก็เลยบอกโยมผอพระนครว่าผอ ต้องเร่งหน่อยแล้วกันถ้าไม่เร่งของหลุดแน่เพราะพันป่าสงสัยแล้วท่านก็เลยจัดชุดรีบลงไปนี่แหละ ก็ถึงเป็นการจับกุมนี่แหละ
เอ่อพระหัววัดเนี่ยทั้งหมดกี่คนที่มา
มีวัดมีวัดไหนบ้างครับที่ที่ที่อยู่ในแก๊ง
บุฟเฟ่กันอยู่เนี่ย อ่า
ก็มีมีเจ้าวาดเนี่ย ทั้งสี่วัดมีอยู่สี่วัด
สี่วัด
อ่ามีสี่วัดเป็นพระผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละอย่างอย่างซากสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยอย่างเก้งเนี่ยไม่ใช่เก้งดิอย่างกระทิงกับเลี้ยงผาเนี่ยก็เอาเงินในเงินที่เขามาถวายในตู้ก็เอามาจ่ายค่าหัวกระทิงค่าหัวหัวเลี้ยงผา แบงค์ยี่สิบมั่งแบงค์ร้อยมั่งถามว่ารู้ได้ไงทราบว่าได้ไงก็อาตมาอยู่ด้วย
วันนี้พระรูปนี้ขอเปิดหน้าชนเพราะอยู่ไม่ได้แล้วเนื่องจากถูกขู่และถูกยัดเยียดว่าซากสัตว์เป็นของตนเองจึงต้องยอมจำใจหนีออกมายอมเปิดหน้าชนแบบไม่กลัวตาย
เอาแบบนั่นน่ะเลยถามหลวงพี่ว่าสัตว์ป่าที่ถูกล่าที่หลวงพี่อยู่เนี่ยปีกว่าๆเนี่ย เกือบสองปีเนี่ยหลวงพี่ว่าโดนล่าไปกี่ตัว
เอาเอาขั้นต่ำนะ
ฮะ
ขั้นต่ำห้าสิบฟางฟางนี่จะค่อนข้างเยอะหน่อย
อืม
ตามมานี่ก็คือเลียงผา
เลี้ยงผา
เก้ง
อืม
แล้วก็กระทิง
กระทิง
ล่าสุดก่อนที่จะจับกลุ่มก็ตอนเย็นก็ ทำสเต็กเก้งเพราะว่าเก้งเพราะว่าสั่งจากลาซาด้ามา ไอ้เครื่องสเต็กอ่ะ
อ๋อเครื่องสเต็กทำสั่งจากลาซาด้าไป
อ่า
แต่แก่เก้งเนี่ยคือสเต็กเก้งเนี่ยคือเอาเก้งจากที่
เก้งในตู้ที่หั่นน่ะเพราะวันนั้นมันเยอะกว่านั้นอยู่แล้วไง
ที่อยู่ในตู้ ตู้ที่หั่นอยู่แล้ว การล่าสัตว์ป่าวันนี้มันไม่ใช่บุคคลธรรมดาหรือการที่จะนำมาเป็นอาหารโดยปกติของพรานทั่วไป แต่เป็นเรื่องของ มีพระเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเป็นพระล้วนๆ
หลังจากนี้ทีมพญาเสือจะขยายผลต่อคนที่หนีอยู่ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าหนีไม่รอดแน่นอนข้อมูลที่เจ้าหน้าที่มีอยู่ค่อนข้างแน่นใครพบเห็นการกระทำแบบนี้พระล่าสัตว์ป่าหรือใครก็ตามที่ล่าสัตว์ป่าสงวนรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ด่วนค่ะ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง เปรี้ยวฆ่าหันศพ ครั้งใหญ่ไม่ทำรอเยียวยาผู้เสียหายโผล่แฉ